อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นชื่อในเรื่องการผลิตเยื่อกระดาษสา บริษัท ซิมพลิ เด็คคอร์ จำกัด แม้จะอยู่ในอำเภอสันกำแพง แต่ที่นี่ไม่เพียงผลิตแค่กระดาษสาเท่านั้น แต่ผลิตกระดาษจากใยพืชการเกษตรสารพัด เช่น ซังข้าวโพด ใบอ้อย ผักตบชวา ไม้ไผ่ เป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นวัสดุเหลือใช้จากการแปรรูปภาคเกษตรกรรมทั้งสิ้น และยังมีการเติมไอเดียต่างๆเข้าไป เพื่อให้กระดาษจากใยพืชเหล่านี้ใช้ประโยชน์ได้มากกว่าที่เคยเป็นและเคยใช้กันมา
ซิมพลิ เด็คคอร์นะครับ เราเป็นบริษัทที่ทำเส้นใยกระดาษนะครับ ภายใต้แบรนด์ PapaPaper Craft ก็ง่ายๆครับ เราเป็นบริษัทที่จับพืชมาทำกระดาษนะครับ เราใช้เศษพืชในการเหลือใช้จากการผลิตทั้งหมดที่มีเส้นใยจับมาทำสินค้าผลิตภัณฑ์เป็นกระดาษทั้งหมดครับ หลักๆเลยนะครับ พืชหลักเราคือกระดาษสาแน่นอนละ เพราะว่ากระดาษสาเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเรา เราเป็นภาคเกษตร เกษตรกรรมใช่ไหมครับ ซึ่งผมมีความคิดว่าเราสามารถต่อยอด สร้างมูลค่าให้กับเศษวัสดุเหล่านั้น เราก็มีเอาเส้นใยมาทำเป็นกระดาษต่างๆนะครับ เพื่อให้มันฉีกแหวกแตกแนวนะครับ ตัวนี้นะครับจากเปลือกข้าวโพดนะครับ ตัวนี้จากตะไคร้นะครับ จากตะไคร้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจากต้นกล้วย พูดถึงกระดาษสา ทุกคนก็จะคิดในเรื่องของมันจะเป็นกระดาษเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ แล้วไปทำอะไร เมื่อใส่เทคโนโลยีนวัตกรรมแนวคิดไอเดียเข้าไปแล้ว เขาจะออกมารูปร่างหน้าตายังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมเอามาทำเป็นกระเป๋าก่อนนะครับ กระเป๋าตัวนี้เนี่ยเราตอบโจทย์แฟชั่นนะครับ เป็นตลาดแฟชั่นก็คือเรื่องของผู้หญิง ตัวนี้เราใส่นวัตกรรมกันน้ำเข้าไปนะครับ คือคอนเซปต์น้ำไม่เข้าแล้วก็น้ำไม่ออก ตัวที่สองที่เราทำนะครับ ก็คือเราเอาเส้นใยพืชนะครับ หลายๆชนิดที่เรามีนะครับ เอามาอัดเป็นชาม เราก็เลยใส่นวัตกรรมกันน้ำเข้าไปนะครับ ออกมาเป็นชามใส่อาหาร ตัวนี้เรากำลังรอมาตรฐาน food grade ของยุโรปอยู่ เพื่อจะรอส่งออกไปจำหน่าย ในส่วนของตัวที่สามนะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้คือแมสนะครับ แมสมาร์กหน้านะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ โดยมาผสมผสานกับงานวิจัยนะครับ ก็คือเซรั่มนะครับ เซรั่มทำจากยอดอ่อนของของสานะครับ มีคุณสมบัติคือหน้าขาวลดริ้วรอย ต่อยอดจากตัวมาร์กหน้านะครับ มาเป็นแมสปิดปากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแมสทำจากเส้นใยสา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่ สาม ชั้นนะครับ คุณสมบัติคือชั้นนอกป้องกันสารคัดหลั่งน้ำลายจากภายนอกนะครับ ชั้นในนะครับก็ป้องกันน้ำลายจากผู้ใช้งานออกไป ตัวกลางนะครับ ชั้นกลางเรามีพ่นฆ่าเชื้อนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัส ตลาดต่างประเทศอ่ะมีคำสั่งซื้อจำนวนมากมา แล้วก็บวกกับลูกค้ารายต้นๆของบริษัทมีการสั่งซื้อจำนวนมากนะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณเดือนละประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น แผ่น ทีเนี้ยเราไม่สามารถ support ได้ เราต้องออกแบบเครื่องจักรครับ เพื่อที่มาทำในเชิง mass production ก็กองทุน เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐเนี่ยครับเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ โดยเรามีการดีไซน์เครื่องจักรนี้โดยร่วมกับนักออกแบบ แล้วเครื่องจักรตัวนี้เราได้จดอนุสิทธิบัตรด้วย เป็นการพัฒนาต่อยอดยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างง่ายจากกระดาษหนึ่งแผ่นทำสองนาที เครื่องจักรนี้ทำหนึ่งแผ่นห้าวินาที ห้าหมื่น แผ่นนะครับ ชาวบ้านจะทำได้วันละสามร้อยก็เอาสามร้อยหาร ห้าหมื่น ก็ออกมาว่าเป็นระยะเวลาการผลิตกี่วันใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ ห้าหมื่น แผ่นนะบริษัททำได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัน นั่นหมายความว่าเราสามารถรับคำสั่งซื้อลูกค้าได้เดือนละหนึ่งตู้ ในเรื่องของการช่วยเหลือชุมชนนะครับ เนื่องจากเราตั้งอยู่ที่ชุมชนต้นเปานะครับ เราต้องให้ต้นเปาผลิตกระดาษอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อกระดาษจากชาวบ้านนะครับ จากสถิติเฉลี่ยที่ผมซื้อมา สาม ปีนะครับ ผมสร้างรายได้ชุมชนให้ต้นเปาประมาณปีละ สี่ถึงห้า ล้านบาท ต้นเปาถนัดทำถุงทำเชือกอะไรเงี้ยครับ ก็เราดู ข้อเด่นของแต่ละชุมชนนะครับ บางบางที่ถนัดทำเยื่อให้เราเพื่อให้เรามาทำเป็นกระดาษต่อ ตัวชุมชนนะครับ support เราตั้งแต่ต้นน้ำถึงกลางน้ำ ส่วนเราจะทำเรื่องของกลางน้ำไปปลายน้ำ จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่เรื่องของการพัฒนาต่อยอดไอเดีย เอส เอ็ม อี เป็นไอเดียนะครับ ทางกองทุนเป็นเรื่องของ support เรื่องการเงิน สองอันนี้มาอยู่ด้วยกันต่อยอดไปได้ทำให้มี Simply Decor PapaPaper ในปัจจุบันนี้ครับ